สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชราพรวรมัตเป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้ามัดหมี่บ้านศรีเจริญค่ะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 188 หมู่ 11 บ้านศรีเจริญ ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ชื่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติด้วยเทคนิค Eco print ค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจของกลุ่มของพวกเรานะคะ ดั้งเดิมมีการทอผ้าด้วยโดยการใช้สารเคมีย้อมนะคะทำให้เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทางกศนตำบลศรีธาตุจึงจัดหาวิทยากรมาให้ความรู้เรานะคะ โดยการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในการย้อมให้เกิดสีต่างๆค่ะ ทางกลุ่มจึงมีการพัฒนาโดยการย้อมผ้าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยการใช้เทคนิค Eco print ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ จะมีผ้าฝ้ายที่ทอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นใบไม้ แล้วก็จะเป็นตัวจับสีคือจะเป็นสนิมเหล็กค่ะ แล้วก็ส่วนของวิธีการนะคะ วิธีคือเราจะนำผ้าสีขาวเนี่ยค่ะที่เราทอเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาต้มด้วยน้ำสะอาดประมาณ 30 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วนำใบไม้เราจะมีการเตรียมใบไม้โดยการแช่น้ำสนิม น้ำสนิมคือเราจะเตรียมน้ำประมาณ 5 ลิตรต่อสนิม 5 ช้อนชา เท่ากับว่า 1 ลิตรต่อสนิม 1 ช้อนชานะคะ แล้วเตรียมไว้ประมาณสัก 30 นาที แล้วทีนี้เรานำใบไม้ที่เตรียมเสร็จแล้วกับผ้าที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วคือมาวางบนผ้า วางบนผ้าเสร็จแล้วนำไปม้วนม้วนให้เป็นทรงกลมตามรูปผ้านะคะ แล้วก็นำไปนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ พอเราเอาผ้าไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เราจะนำผ้าที่ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาล้างแล้วก็ผึ่งตากในร่มนะคะ เพื่อให้แห้งตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปตากแดดนะคะ ผ้านะคะ ผ้าของเราที่สับเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นผ้าวา Eco print นะคะ เริ่มประมาณราคานะคะ ผ้าพันคอจะประมาณ 350 นะคะ ส่วนเป็นผ้าคลุมไหล่ประมาณ 450 ค่ะ ช่องทางการขายของเรานะคะ ส่วนมากเราจะขายตามงานโอท็อปนะคะ หรือว่าทาง Facebook ทาง LINE ทางเพจของเรานะคะ ปัญหาอุปสรรคของเรานะคะ คือ ผลิตภัณฑ์ของเรายังไม่พอสำหรับในการขายนะคะ ตามท้องตลาดที่ลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็ การย้อมสีด้วยใบไม้นี่คือใบไม้แต่ละชนิดคือเรายังไม่สามารถที่จะแบบควบคุมการจับสีของใบไม้ได้ทุกอย่างค่ะ ทุกชนิดนะคะสำหรับแนวทางในการพัฒนาของเรานะคะ เราจะ เรียนรู้ตามช่องทางต่างๆค่ะ แก้ไขปัญหาโดยการให้สกลอำเภอศรีธาตุช่วยหาวิทยากรมาช่วยอบรมในปัญหาของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ